จะอธิบายธรรมะของตื้นๆนี่แหละให้ฟัง ของตื้นๆแต่หากไม่ พิจารณาก็เป็นของตื้นไป ถ้าพิจารณาแล้วก็เป็นของลึกซึ้ง โดยส่วนมากคนเราไม่ค่อยเอามากำหนดพิจารณา เห็นเป็นเรื่องเป็นประเพณี ทำสืบต่อกันไป ศาสนาที่ไม่ถาวรศาสนาที่ไม่ตั้งมั่น ก็เพราะเหตุนี้เอง คนไม่ตั้งใจเอาจริงๆอย่างจัง ธรรมะที่ท่านแสดงสอนไว้นั้น ล้วนแต่เป็นของจริงทั้งหมด แต่เราไม่เอาจริงเอาจัง จะชักตัวอย่างให้ฟัง ดังเรากราบพระ เราไหว้พระ กราบไม่ทราบว่ากี่หน ความกราบการกราบนั้นประสงค์อะไร ไม่คิดคำนึงถึงเลย กราบที่หนึ่งระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า ที่สองระลึกถึงคุณพระธรรมครั้งที่สามระลึกถึงคุณพระสงฆ์ ถ้าหากว่าตั้งใจจริงๆจังนึกถึงคุณพระองค์จริงๆนึกทางถึงธรรมคำสอนพระองค์จริงๆนึกถึงพระสงฆ์สาวกของพระท่านปฏิบัติดีแล้วจริงๆจัง สามข้อเท่านี้แหละ เป็นนวัตถุต้องหมด ที่เราทำไป ที่จะทำให้ ศีลสมาธิปัญญา ตั้งต้นสามอย่างนี้ถูกไปแล้ว อันนั้นก็ถูกไปหมด ถ้าตั้งต้นทั้งสามอย่างนี้ไม่ถูกก็เลวไหล บางคนกราบ แต่มือ กราบแต่กาย แต่ตาเหลียวลกเล็กลกเล็กไปโน่นไปนี่อะไรต่างๆ คิดไปคิดมาก็น่าสงสาร เหมือนกับเด็กๆทำเล่น เขาไม่ใช่ของเล่นระลึกถึงคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์ เป็นของลึกซึ้งสุขุมมาก ท่านที่ระลึกถึงคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์ลึกซึ้งถึง จนกระทั่งน้ำตาตกตาไหลน้ำตาหยดย้อยออกไป ด้วยการถึงพระคุณจริงๆอย่างนี้เป็นตัวอย่าง จากตัวอย่างให้ฟัง เมื่อทำ เป็นได้สักแต่ว่าทำ ไม่รู้จักความไม่ต้องรู้จักความประสงค์ มันก็เป็นการเลอะเทอะเลี้ยวไหลไปหมด ทีนี้จะอธิบายถึงเรื่อง หัวข้อธรรมที่ว่า เป็นถ้าหากพิจารณาลึกก็เป็นของลึก พิจารณาตื้นก็เป็นของตื้น อย่างที่ท่าน นิยมนับถือกัน เวลาคนตาย ชักบังสกุล เขาเรียกชักบังสกุล อนิจจาวัตสังขาราอุปัฏฐวายธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปาสโมสุโข ถ้าท่านชักบังสกุล บางทีพระก็ไม่รู้เรื่องสัก โยมก็เข้าใจว่าบังสกุล ทำบุญไอ้บังสกุลนั้นชักบังสกุล คนตาย บังสกุลนั้นหมายความถึง ชักบังสกุล คนตายให้ได้บุตรความประสงค์นั้น ตัวเองก็เลย เฉยไม่คิดนึกอะไรเลย ความเป็นจริงแล้วนั้น โบราณอาจารย์ท่านสอน ให้ชักบังสกุลคนเป็นต่างหาก เอาคนตายมาเป็นพยาน ท่านจึงชักบังสกุลอย่างนั้น ไม่ใช่ชักให้คนตาย คนตายจะรู้เรื่องอะไร แม้แต่ทำบุญทุกสิ่งทุกอย่าง มอบให้คนตายหมด ไม่คิดว่าทำบุญเอาเรา เราทำบุญได้บุญแล้ว อุทิศส่วนบุญให้คนตาย อุทิศ ไม่ใช่ทำบุญให้คนตายอุทิศให้ต่างหาก ทำบุญให้คนตายหมายความว่าให้คนตายทั้งหมด อุทิศส่วนบุญให้ เราทำบุญอะไร ให้ข้าวให้ปลาอาหาร ตลอดผ้าผ่อนทุกสิ่งทุกประการ เราทำบุญอันนั้นแหละอานิสงส์อันนั้นแหละ ที่เรา เกิดศรัทธาเลื่อมใสปลื้มปีติ แล้วทำบุญอันนั้นแหละ และอานิสงส์ที่เราได้นั่นแหละ ส่งไปให้ คนตาย จึงค่อยถูก ทำบุญให้คนตายทั้งหมด ตนเองเลยไม่เอาอะไรทั้งหมด อย่างนี้ไม่ถูก ท่านทำไม่ถูกก็เลย ได้ผิดก็เลยผิดในเบื้องต้น ตั้งแต่ทำบุญนี้ขึ้นไป รับศีลก็ดีสมาธิปัญญาก็ดีเลยผิดหมด อันชักอนิจจา คือให้พิจารณา อนิจจาวัตสังขารา เป็นคำพูด ที่คนรู้จักภาษากันนี่แหละพูดให้รู้เรื่องกันนี่แหละ ถึงว่าแปลบาลีนั้นไม่ได้ ก็ให้พิจารณา ให้เข้าใจอธิบายเข้าใจอย่างที่ว่าเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวนี้แหละ ถึงคราวที่ชักบังสุกุลอดตาย แล้วก็ให้พิจารณาอย่างที่ว่านี่แหละ อนิจจาวัฏสังขารา สังขาร คือรูปนามก็ดี รูปได้แก่ตัวของเรานามได้แก่จิตใจก็ดี อันที่มันปรุงมันแต่งมันคิดมันนึก ที่มันส่งสายคิดไปมาต่างๆปรุงแต่งให้เป็นโน่นเป็นนี่อะไรต่างๆเรียกว่าสังขาร สังขารตัวนี้แหละ มันไม่เที่ยง ไม่เที่ยงยังไง เกิดมาแล้วต้องแปรปรวน ตั้งแต่ต้นนู้นละ ตั้งแต่ปฏิสนธิน่ะ แปรมาโดยลำดับจนกระทั่งคลอดออกมา เติบโตขึ้นโดยลำดับ เพราะนั้นเรียกว่ามันไม่เที่ยง จนถึงที่สุด ก็แก่เฒ่าชรา มรณภาพ ถึงความตายมันเรียกว่าตาย นี่มันแปรอยู่อย่างนี้แปรปรวนอยู่อย่างนี้ อันนี้สังขารจิต คิดปรุงนั่นปรุงนี่แต่งโน่นแต่งนี่ สารพัดทุกสิ่งทุกประการ ไม่มีเวลาพักผ่อน แม้แต่นอนก็ฝันไปคือสังขารนั่นแหละ ไม่หยุดไม่ยั้ง ตอนนี้สังขารเป็นของไม่เที่ยงอย่างนี้แหละ ท่านในพิจารณาเป็นของไม่เที่ยง ท่านจะบอกว่าอนิจจาคือของไม่เที่ยง ว่าแต่สังขารา สังขารนี่เป็นของไม่เที่ยงหนอ คนที่เห็นของไม่เที่ยงไม่ใช่ของง่ายๆคำว่าลึกซึ้งเนี่ยมันไม่ใช่ของง่ายๆ ที่เห็นสังขารรูปนามนี่เป็นของไม่เที่ยงเนี่ย เป็นของละเอียดที่สุด ถ้าพูดถึงเรื่อง วิปัสสนาก็เป็นวิปัสสนาญาณ มันเหลือเหนือกว่า สมถะก็เสร็จแล้ว จนวิปัสสนาเป็นวิปัสสนาญาณ ถ้าพูดถึงเรื่อง ไอ้วิปัสสนาญาณแล้ว มันเข้าถึงมรรคผลนิพพานโน่นน่ะไม่ใช่ของง่ายๆมันลึกซึ้งละเอียดถึงขนาดนั้น จึงมาเป็นของลึกละเอียด แต่เรากลับมาทำเป็นเล่นๆเสีย มันไกลทักไกลไหนไกลจากพุทธศาสนา ทำสักแต่ว่าเป็นประเพณี ทำสักแต่ว่าทำ ไม่ได้คิดนึกหรือไม่รู้สึก พิจารณาอะไรทั้งหมด อุปัฏวายธรรมิโน คือมันเกิดขึ้นแล้ว มันย่อมดับไป สังขารทั้งปวงหมดไม่ว่า อะไรทั้งหมดอะรูปนามก็ตามเถอะ อย่างที่ว่ามานี่แหละมันเป็นของไม่เที่ยง นั่นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป คราวนี้พูดถึงเรื่องการเกิดกับดับ คือของไม่เที่ยงนั่นแหละเกิดดับก็ดี เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดนี่ก็ดับดับไปเกิดนี่เกิดที่นี่ก็ดับไปที่นี่แล้วก็ไปโผล่ขึ้นโน่นก็เกิดโน่นแล้วก็ดับโน่นอีก เกิดดับเกิดดับอย่างนี้ตลอดเวลา อย่างรูปกายของเราเกิดมาในโลกอันนี้ดับไปในโลกอันนี้ อันนี้เรียกว่าเกิดดับ เกิดที่ไหนดับที่นั่น สังขารจิตเกิดที่จิตนั่นแหละดับตรงที่จิตนั่นแหละ มันเกิดขึ้นมาแล้วโผล่ขึ้นมาหน่อยนึงก็ มันไม่ทันอะไรก็ดับลงไปในที่นั้นเรียกว่าอุปัฏฐวายธรรมเนี่ย มันเป็นธรรม ลองดูที่เห็นเป็นธรรม ไม่ใช่ของง่ายๆเห็นสักแต่ว่าเกิดขึ้นแล้วดับไปเกิดขึ้นแล้วดับไป ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา มันเป็นธรรมชาติอันหนึ่งเกิดขึ้นแล้วดับ อยู่อย่างนั้น เราเข้าใจว่าตนว่าตัวเราเข้าใจว่า เกิดขึ้นมาเป็นตนเป็นตัวเป็นเราเป็นเขานี้เราเข้าใจผิดต่างหาก ไม่ใช่ตัวของเรานะ เขาเกิดเองเป็นเองแล้วก็ดับเองดับไปเอง มันไม่อยู่ในอำนาจวิสัยของเรา เราจึงเกิดขึ้นมาแล้ว ถือตนถือตัว ถือรูปถือนาม ว่าสดสวยงดงามว่าเป็นหนุ่มเป็นแก่ สารพัดทุกอย่าง ถือเอาแต่จน ถือร่างถือมั่นถือมั่นถือร่างเอาซะจริงๆจัง ใครมาว่าก็โกรธเขามาว่าก็เกลียด เขามาว่าก็ดุไม่พอใจโกรธเอา ที่จริงเขาว่า ความเกิดนั่นต่างหาก เขาไม่ได้ว่าเรา อันเราเนี่ยไปยึดมันเคยถูกเราใช่ ความเป็นจริงเขาว่ามันเกิดขึ้นมานั่นต่างหาก มันปรากฏขึ้นมานั่นต่างหาก คนที่ว่า เรานี่ไปเกิดไปถือเอาเลย ถือเป็นตนเป็นตัวขึ้นมา อุปัฏฐวายธรรมิโนท่านจึงว่ามันเป็นธรรมอันหนึ่งเท่านั้นอ่ะ ธรรมทั้งหลายนั่น สิ่งทั้งปวงหมดในโลกเกิดขึ้นมาเป็นธรรมทั้งหมด เนี่ยพิจารณาเห็นเป็นธรรมอย่างนี้ เราเกิดมาในโลกเรียกว่าเป็นเกิดขึ้นมาในโลกอ่ะ แต่ว่าเราพิจารณาเห็นเป็นธรรม อันโลกที่ เราเห็นกันอยู่นี้อย่าไปเข้าใจว่าเป็นโลกให้เข้าใจเป็นธรรม จึงจะเห็นธรรม ถ้าไม่พิจารณาเป็นธรรมก็ไม่เห็นธรรมอีกแหละ ให้เป็นพิจารณาถึงเรื่องโลกก็เลยไปตามโลกหมดทุกสิ่งทุกอย่าง พิจตวานิรุชันติ เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอยู่อย่างนั้น เตสังวูปาสโมสุโข ความเข้าไประงับดับเสียซึ่งสังขารทั้งปวงเป็นสุข ถ้าเห็นอย่างนี้มันก็เป็นสุขเลยดิ มันจะไปถืออะไร มันมีอะไรเป็นธรรมทั้งหมดมันก็สุขเลยดิ คนที่เห็นเป็นธรรมเป็นสุขคนที่เห็นเป็นโลกเป็นทุกข์ เท่านี้แหละพิจารณาธรรม เท่านี้แหละพิจารณากรรมฐาน เรามาปฏิบัติในเพื่อปฏิบัติธรรมนี่แหละให้เห็นธรรมนี่แหละให้เห็นเป็นธรรมนี่ เราเกิดเป็นโลกแล้วก็ยาวมันเป็นเกิดเป็นโลก แต่ว่าให้พิจารณาเป็นธรรมให้เป็นอนิจจัง พิจารณาอนิจจังเท่านั้นน่ะ เลยเป็นอนัตตาเลยเป็นทุกขังไปซ้ำมันเกิดดับเกิดดับเรียกว่าทุกขัง มันไม่ใช่ของเราน่ะมันเป็นเองของมันนั่นต่างหากเป็นอนัตตา อนิจจังและเป็นทุกขังอนัตตาไปพร้อมหมดในตัว จึงว่า ธรรมทั้งหลายนั้น เป็นของละเอียดลึกซึ้งสุขุมมาก ถ้าหากว่าเข้าใจพิจารณาแล้ว แต่ละบทแต่ละบาทแต่ละถ้อยกระทงความนี้ลึกซึ้งสุขุมมาก ถ้าหากเราพิจารณาตื้นๆก็เลยไปเห็น เลยถือเป็นธรรมเนียมขนบธรรมเนียมประเพณี อย่างอนิจจาเนี่ยเป็นต้น มนผ้าบังสุกุลให้หน่อย ผ้ากับอนิจจาวัฏสังขาราปัทวายธรรมินุปจิตวานิโรจันติ เท่านั้นก็พอแล้ว เลย ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรผู้ฟังก็ไม่รู้เรื่องพระก็ไม่รู้เรื่องเดียวกัน ศาสนาจะตั้งมั่นยังไงศาสนาจะถาวรลงไปได้ยังไง ทำเป็นประเพณีทำเป็นการประเพณีสืบๆกันไปเฉยๆ เอาอธิบายเท่านี้ ตั้งใจทำความสงบ ความสงบ จากอารมณ์ทั้งปวงหมด ไม่มีอารมณ์อะไรห่วงใยในตัว ลองคิดดูว่า มันจะเป็นยังไงใจนะ ความคิดส่งสายไม่มีอะไรละคือสังขารภายใน เรียกว่าสังขารคือใจ ไม่คิดไปมาไม่คิดส่งไปบ้านไปช่องไม่คิดถึงลูกถึงหลานไม่คิดถึงการงานอะไรหมด เวลานี้คิดแล้วเราก็ไม่ได้ทำหรอก อย่าไปคิดเลย เวลาจะคิดยังถมเท นอกจากนี้ยังไปคิด เวลานี้ไม่คิดอะไรทั้งหมด เมื่อไม่คิดมันจึงเหลืออะไรกัน ตัวใจไม่ยังเหลือในใจอย่างสิ มันเหลือในใจมันก็เป็นธรรมเลยดินะ ธรรมที่ใจนั่นน่ะ ของเป็นกลางของว่างๆนั่น อันนั้นแหละตัวธรรมะ เหตุนั้นเรา เมื่อจะทำความสงบ ก่อนที่จะทำความสงบ ถ้ายังจิตยังไม่สงบก็อบรมด้วยการ ปฏิกรรม เราปฏิกรรมอะไรก็ได้พุทโธหรือว่า อรหังอานาปานสติอะไรก็ได้ อบรมมันนะ ให้จิตไปอยู่ในนั้น ให้จิตไปอยู่ในคำบริกรรม เอาอยู่นั่นซะก่อน เพื่อจะเป็นเครื่องอยู่ เมื่อจิตอยู่ที่นั่นแล้วกัน ไปจับเอาจิตตัวนั้นแหละค่ะตัวมันอยู่นะ ตัวมันมากำหนดเอาตรงนั้น จับเอาตรงนั้นให้อยู่ คำบริกรรมมันหายไปเอง ถึงไม่หายก็ปล่อยวาง แล้วจะเข้าถึงธรรมะ เพราะจิตคนเรานั้น มันซับสายไปสารพัดทุกสิ่งทุกประการ ไปทั่วทุกแห่งหน มันไม่อยู่คงที่ ตัวของเราแท้ๆก็ยังไม่เห็นจิตของเราซ้ำอีก ไม่ทราบว่าจะทำยังไง มันจะเป็นธรรมได้ยังไง มันคิดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง มันส่งสายไปไหนก็ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจก็ไม่เห็นธรรมนั่นเอง เมื่อไม่เห็นธรรมก็จะ ปฏิบัติตนได้ยังไงล่ะ เราไม่เห็นจิตของตนเราจะไปละความชั่วได้ไงเรารักษาความดีไว้ได้ยังไง จิตมันคิดชั่ว เราเห็นเรายังค่อยละความชั่ว คิดดีเห็นความดีของเราไปรักษาความดีนั้นไว้ นั่นจึงได้ชื่อว่า หัดภาวนา หัดภาวนาก็คือหัดหาจิตนั่นเอง มันไม่เห็นจิตก็ ไม่เป็นภาวนา หัดภาวนาคือเหตุหัดเห็นจิตหัดเห็นจิตก็คือหัดละความชั่ว ความชั่วที่จิตมันคิดชั่วนั้นมันไม่สบายใจ ถ้ามันคิดดีก็สบายใจความคิดชั่วนั้น ละถอนได้ มันยังค่อยดีขึ้นคนเรา ถ้าไม่เห็นใจไม่มีการ ดีขึ้นเลยไม่เห็นมีการดีอะไรขึ้นมาเลย นี่แหละหัดภาวนาทำสมาธิมันดีอย่างนี้แหละ มันเป็นประโยชน์อย่างนี้แหละ เอาตั้งใจทำเลยครับ